จริงเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนเดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนจบ
ปิดแล้วไม่ใช่หรอ
ไปไปดูในไลฟ์กูไป กูไลฟ์สดไว้อยู่
ไม่รู้เมื่อกี้น้องมาบอกว่าเขาจะเปิดลงไปดูกันไหม
ก็เปิดแล้วไง
เอาจริง
เขาไม่เปิดปิดแล้ว
เขาจะไม่เปิดแล้ว
ฝนตก
ไม่รู้อ่ะ
ฝนตกไม่น่าเปิดแล้วมั้ง
Can we go see? ไปไปดู
เนี่ยแม่มึงไปดูอ่ะ ไม่ค่อยสุกอ่ะ
ပထူတော့နေဖောပေးလာနော်
เห็นแล้วเหรอ เห็นแล้ว
You wanna see?
ไม่แต่เขาไม่ได้เห็นหน้าพีนะ ใช่ใช่ ไปดูดิ
เออเนาะอยากดูแบบ
เข้าเหรอ จมูกกว้างขึ้นเลย ฮะ ไปดูแล้ว อ่ะเราไปรอ ฝนไม่ค่อยตกแล้วปะ
มันจะไปอยู่ตรงไหน
มึงคือตรงนั้นนี่เป็นโคลนเหรอ เอ็งได้ไปยัง
ยัง ไอ้ไม่ได้อยู่ไหน
เอารองเท้าลืมเอารองเท้าบูทมา
เราเดินไปตรงนี้มันไม่ได้เป็นโคลนหรอก เป็นแค่หญ้าแต่มันแค่เปียกนิดนึง
เออ นั่นแหละ ไม่ตอนแรกนึกว่าเป็นโคลนเขาอะเอารองเท้าบูทมาแต่ลืม แต่ลืมเอามา <laughs> แต่ว่า เอาไว้ในรถเนี่ย มากับรถคนอื่น
น่ะ
ไลฟ์สดอยู่ เห็นทุกอย่าง
มึงจะไปไหนไปนู่นหรอ
นี่นี่นี่ รถเยอะมากทุกคน บอกกับป้าหล่อพีพีเราเนาะอืม
ไปถึงเต้าหลุมเลย
อ๋อ ไปดูใกล้ๆดูอะไรความโบเนาะ อุ้ย คุณแม่ เลือกรองเท้ามาผิดจริง นี่ อืม มาแล้วมาแล้วส่งมาแล้ว เอ๊ะดาวดาวรีบเดินหน่อย อินฟูท่านหนึ่ง
คนไหนขับเครื่องบินนะผมลืมแล้วคนไหนไปเรียนขับเครื่องบินคนไหน คนไหน
อลิซาเบธค่ะ
ไม่คืออ๋อเรียนขับเครื่องบิน
อลิซาเบธอยู่ไหน
อ่ะพี่ พี่พี่พี่
ดาวเอากางร่มเออไม่ต้องกางร่มได้ไหม
ดูถ่ายพ่อแล้วเพื่อนพ่อ
ยังไม่ได้
ดาวไม่ต้องกางร่มได้ไหม
ไม่เปิดบอกเขาได้
ไม่บอกเลย
พี่นิด พี่พี่นิดยังไม่ได้กดถ่ายเลย กล้องกดอัดด้วย โฟจี โฟจีว่าคุณลุงเนี่ย
มันเยอะมาก
มันพลาดไปหน่อยจากถนนใหญ่เมื่อวานนะรถจอดประมาณสามกิโล แขกมาส่ง
เอ้ยใครก็ได้ถ่ายวิดีโอให้หน่อยดิ
ได้เอามา
ไม่แต่ถ่ายในเครื่องอะเพราะเราไลฟ์ไลฟ์อยู่
ได้ถ่ายรูป
ประกาศ จากลาตากลื เลเคนู เคนูกญรบลุสับกระ ลกตาวลโคเตขอตูเล ตารุจากเลเคนูกญรบลุสับกระกระโคบโดสบตุเว มีนุยลาอยู่ที่นุตอคือชียนี เคนูกญรบลุสับกระลกตาทบกนุยตีกญปมกระกระโคลอลีดอเคนู โคนาตาปวาปาดูตายุยอโด ลลาโป เนอลอตีลินตาเลนกมาตาเลนปวกลือว อีโตนปวกลือตุเทตอคือตาสติมันเล อุบาคีดอตาตลี ตาเทตุตุโตดอตาตินเปลอตีตาตาคดายาว นเอลอตีลินตาเล กระกโรตาปิตามาปูเลเลเซเซ ดีมูดาลอบานาอโตนเมบากวสเมตาก็ตาเคตนาตาปอเทเลเทเลบาสา นတကုကစောပါနမတီနေအရီကတလေတတတတူဒူတာဒူတတရှုကတူဒေါ်တတူတော်တာရာပူတူနတတမူလူထောပူတီလောဝဲကေနူကညတော့ကစဘူးရခုနာဒိုဒူကမကိုဒါကိုခဲလေကပကဖလေတာလနခုပေအေဘာနာလောကောနာဘာသာတမတတိလဘာစာထောတစီလူ ကူလာဥဒုစီယနီဝလူနာရေစီယမနီဖဲနတတမူဟာတော့ကွေအနီဒီစုညာ
ผู้ชาแต่หมูเราตั้ง
မာတီ တန တာတော့ ကေနုညောက
จะวิ่ง
ရ တာ တာမ နေ
แล้วก็ดันนอน พูดดันนอนกัน
ဒီ နကလေဝတော့လဲနေတာသီလီ
นอนได้
လဲနဝဲမှုကီ
ถ้าผมจะบอกผมเป็นโควิดคนก็จะตกใจมาก
ပ ကီ ထော ပကီ ထောကီ
แต่เพราะเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
တာယူရောလက်ခိတယ်နော်ကရခုကေနုကလလစခုကရလကတာဘဒုကဆူ
เป็นหนู
ဒီကဖာရာတော်လီဆောဆွီတမိုဆေဆရုသဆဝစီခွီနကောဒါတော့နမေကပနေနေကကေကေဆူဟခုလာလာအဂိရီတဟိနေနာလောလောအဂိရီနမေဟခုကမှုဒေါ်နကကေကေဆူဟခုကမှု ဝေရာဘာတာတေဘာပိုရွာတေလာဘာလဟခု လောလီကွာတေလာကေဆူဟခုလောအခိုင်ကလူကလည်းမေဝ ဟို တနည်းအိဖဲလာဆုလာတော့
สุลโคปบาถึกปะปะตาโบซอซิโอเลมโกยาปกสาปสิบลิโรมาลามาบอกสามีลอ สาหีปวดดิปาตามุโกดิโนอาเดลอพบรู้ตาเดบากูปากูเคลปาปาสเมดอตาเดบาดเลตาติตาปายနေလောနာတကေတော့တာမွင်လာအိုဝဒါလေပကိုကတဲ့ဘောလေပလဲစုကိနာကေကဆိုင်ရှုခရဖာမေတိဘာဆန်တော့ကမှုတော့ကေဝဒါဒီကဆိုင်ရှုခရအောလောတေဝဒါတော့နေလောအခုယောဟိတာတော့ယောဟိကိတာမောယောမိပတာစတော့ပြတော့ဝဲဆောဆောကတိနေညဤဘဲပါလောပမူကဘဒိုနလာပို เลวดาปฏิเกเดหกูดอโอบุยเดวดาลีเลครีปูลินลอ แต่นี่ไงปกปาลอเลตาตากูปูเพอีดอเวดากโคปลากสักคริละเฮติเลกสักคริเกซีดอสักคริก็โคเคดอกเรสเกเลตามูตอเลคริก่อนนี่ลอปนาดีนี่ลอ အခုပါလေမကိုမောနကဆိုရပါကေဟိပူခေါဖိုဖိုလီလေဥလောတေတေတပဒီကိုတော့တာသူမိသမီဘာဘလဘာဖိုလကဆာယော တော့တိုဆမဆလောတာဥရတိုင်တာခွိတာဟုတာဖိုမေပတာခေကညာဘာကစားလက်စကတော့ခဲဤဆိုယမစဘာစကောတော့ပွေကိုဒီနော်ကလည်းဟရှဟောတေတပါကဒိုနေဘာစကောတာဆိုတမီခေါ်လီဘောပိုမေပတာခေကညာဘာလက်စားလက်စကတော့ခဲဤခဘလလနဖခွာဆိုင်ရှခရီမီခိုပခိတတာတညောလဲနာလောပါဆောချီလမ်ကိုရပါ
อาเมน
အခိုင်ရှိလာကြီးစူတာပါပေါ်တေလီ ကဲဘာလဲကိစုပါစုကမှာ
啊，闹的呀，去那个，
ဒီတော့နောက်တအဝဲ
我บอก去了闹的呀。
ถ่ายคลิปยาวมาก ถ่ายยาวไปปะ
ฮัลโหลให้กูถ่ายเหรอ
กูถ่ายแบบกูจะลง story ถ่ายแบบดู
เดี๋ยวเราไปให้ปลาเราแล้วก็คุยกันเลยก็คือดอทเลย โอเคดูกัน
โอเคอ่ะโอเคอ่ะเพื่อ
ไม่บอก เอ้าไม่รู้นึกว่าใส่เอง
กากว่ากากว่า
อืมพวกกว่าช่วยนะแค่ปลาชูเลยนะ โอเคโอเค อืมกัน
ยังยังยังทางนี้ยังไม่ได้ มันเอียงหน่อย
อืม
มันไม่เท่ากันเหรอ มันปิดไม่ได้อะ
ฮัลโหลฮัลโหลเออรอดูหน่อย
เอาร่มขึ้นนิดหนึ่ง
ตัวคุยบ้าเขาเรียกตัวคุยเรียกตัวคุย หมดฟันนั่นเลยเลยคุณหน่อย
มองไม่เห็น เอาให้หน่อย อุ้ย เอาดอกไม้ไหม เอ้ยน้องน้องจะเอาดอกไม้ด้วยนี่
แพนกวินอยู่ไหนอ่ะ มานี่
ใช่ มีใครไม่ได้ดอกไม้ไหม
ดอกไม้สีขาว
ล็อกกี้ล็อกกี้อ๋อล็อกกี้มีแล้ว มีได้ดอกไม้กันหมดแล้ว คนอื่นให้คนอื่นอ่ะให้แขก
ไม่เอาดอกกุหลาบ
ดอกอะไรก็ได้
ขอไหม ปิดอันนี้ได้ดีกว่า
อ่ะปิดลมมันจะได้แบบให้สะดวก
ดอกเบญจมาศดึงได้เลยครับดอกขาวดึงได้เลยครับ ดอกขาวๆดึงได้เลยนะกุหลาบกุหลาบได้หมดเลยครับ กุหลาบก็มีด้วย
ใช่ Don't trash it.
สีขาวด้วยเบญจมาศสีขาวดึงได้นะครับ
หนูอยากได้ดอกลิลลี่ รู้สึกมัน
มันไม่ค่อยสำหรับ
มันมันต้อง มันต้องคู่ควรกับหุ่น
เลยอ่ะ ได้ถ่ายวะ
ปลูกหรือเปล่า
ก็ไม่มีเลยแต่พวกเรามี
ปิดร่มก่อนก็ได้มั้งดาวปิดร่มก่อน
ก็เต็มเลย
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ตึงเนาะ
ได้ไหม
ต้องไปเลเซอร์ออก ไลฟ์สดแล้ว ขาย
ไม่รู้
มีคนดูอยู่ ยี่สิบสามสิบสอง
ค่อยๆกลับน้ำลื่นแล้วเนี่ย เอ๊ะแล้วตัวพี่จะอันนี้จะ อันนี้เจออันนี้จะติดเราเนี่ย อันนี้จะ เดี๋ยวอันนี้จะติดแล้ว ครับ โอเคกันนะเนาะ
หม้อเหรอ แม่ แม่ แม่กลับกับใครเหรอ กลับด้วยสิ โอชิโนดอกะ ไปด้วยดิ ไม่เลยเดินไหนอยู่มอ
กลับแล้วนะ
เมื่อเพื่อนเมื่อเยอะแบบคน ไม่รู้ใครบ้าง อุ๊ยขนตา อืม เนี่ย โอ้ ผมติ
อะไร
นั่น
มึงละเช่าเลยมั้ง
สวัสดีค่ะ
ได้กี่ปันปีอ่ะ
ได้จังเลย โดนเนี่ย โดน
ถ่ายวีอะไรสดอยู่
ถ่ายไป ที่กันละ ก็มาที่
นี่กู你怎样呀管？ <laughs> เออเป็นอะไรครับเลยฮะ มึงเล่าที่ไปถ่าย นี่แหละเนาะ
อันนี้แม่รอแหละ อ๋อ ไปหมดแล้วมั้ง